ดราม่าอาโปถูกรุมวิ่งตามส่งจนสนามบินวุ่น ชาวเน็ตลั่นนั่นแฟนคลับหรือซอมบี้ กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดไปทั่วโซเชียลเลยทีเดียวครับ เมื่อมีคลิปวิดีโอของอาโปนักแสดงหนุ่มชื่อดังที่เขาเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ แต่ทันทีที่รถตู้จอดครับ เนี่ยครับปรากฏว่ามีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งได้วิ่งกรูไปหาอาโปที่รถตู้ และในระหว่างที่อาโปเดินทางเข้าสนามบิน ก็เดินล้อมหน้าล้อมหลังยกมือขึ้นมาถ่ายรูปในระยะที่เรียกว่าประชิดตัวมากๆเลยทีเดียวครับ ซึ่งเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปยังโซเชียล ก็มีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนั่นโซเชียลจนกลายเป็นประเด็นดราม่า โดยมีหลายคนมากครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสงสารอาโปบางคนบอกว่าทำไมไม่มีทีมงานมาดูแลเลย แฟนคลับเยอะมากบางคนบอกว่าแฟนคลับที่ไม่น่ารักที่สนามบินวันนี้ วิ่งกันเหมือนซอมบี้เลยบางคนบอกว่าทำแบบนี้ไม่รู้ว่าแฟนคลับหรือซาแซง บางคนบอกคนนอกเขาไม่รู้หรอกว่าแฟนคลับหรือซาแซง แต่คือคนที่โดนว่าตรงนั้นกลายเป็นแฟนคลับของน้องแบมโดน และที่บอกว่าให้ด่าตรงนั้นเลย ด่าให้แล้วค่ะ โหให้ด้วย ต่อให้เป็นด้อมของตัวเองก็จะด่าโกรธ เพราะมีคนเดินมาถามสามรอบว่ามารับใคร ใครจะไปไหน ดูทำหน้าไม่ดีด้วย โกรธค่ายมาก บางคนบอกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือซาแซงน้องอาโป ตอนแรกมายืนกับแฟนคลับของน้องแบม แต่คือทำให้น่ารักดันตัวออกไปจนล้ำแถวออกมา และพอรถน้องอาโปมาถึงทุกคนวิ่งไปล้อมหน้ารถน่ากลัวมากเลยค่ะ น้องอาโปไม่มีการเลยด้วย แล้วทั้งวิ่งทั้งเดินมารุมตลอด แฟนคลับของน้องแบมก็ออกมาชี้แจงว่ากลุ่มคนในคลิปคือแฟนคลับของอาโปไม่ใช่แฟนคลับของน้องแบมนะคะ แฟนคลับน้องแบมนั่งรอน้องอย่างเป็นระเบียบในที่ที่จัดให้ค่ะ พวกเรารักและให้เกียรติน้องแบมเสมอ ไม่เคยทำแบบนี้กับน้องค่ะ ขณะที่บางคนก็มองว่าสนามบินมันใช่ที่ที่ควรจะไปรับส่งศิลปินไหมก่อน ไม่ว่าจะเป็นระเบียบหรือไม่เป็นระเบียบ มันก็คือการเบียดเบียนและรบกวนผู้โดยสารคนอื่นทั้งนั้น จะหาว่าใครผิดมากกว่ากันไปทำไม ในเมื่อก็ผิดด้วยกันทั้งหมดทางด้านต้นสังกัดของอาโปอย่าง Be On Cloud ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าทางบริษัทต้องกราบขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น พร้อมกับบอกว่าได้มีการขอความร่วมมือจากทุกท่านก่อนหน้านี้อย่างสม่ำเสมอ ในเรื่องของการงดไปรับส่งนักแสดงที่สนามบิน เนื่องจากทางเราคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกท่าน และต้องการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารที่ใช้พื้นที่สนามบินให้มากที่สุด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางบริษัทขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นความตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น จึงขออภัยและขอความเห็นใจมาณที่นี้ด้วย แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับดราม่านี้บ้างเข้ามาพูดคุยกันครับ